หลวงพี่พาไปดูโยม โยมกรอกข้าว โอ๊ย โยมกรอกข้าว คือโยมฮ้ายข้าวนะ โยมฮ้ายข้าวใส่กระสอบนะ ไม่ชอบข้าวกล้อง แต่ว่าชอบข้าวนาปี แต่ว่าชอบข้าวนาปีใช่ไหม ไม่ชอบข้าวกล้อง เพราะว่าข้าวกล้องมันแข็ง คนละอย่างเลยเนาะ คนละอย่าง <laughs> ไอ้เสื้อดำๆ เนี่ยคือเพื่อน เพื่อนที่เรียนหนังสือมาด้วยกัน เสื้อสีฟ้านี่นายหน้าไหม นายหน้าหน้าไหนไหมนี่ <laughs> เอาเงินไปไว้ไสล่ะ เสื้อสีฟ้าๆ นี่
ไว้ธนาคาร
ไปธนาคาร แม่สิไปปล้นธนาคาร ธนาคารไหนน้อนี่บาดที่นี่
มาถึงก็ที่ธนาคารเลย
ธนาคารลูกคือธนาคาร
ธนาคาร
นี่เด้ธนาคาร
บ้านขอแน่ธนาคารน่ะ <laughs> อยู่ในท้อง <laughs> ข้าวยายหนู หนูพูนใช่ไหมนี่ ใช่ใช่ งานช้าง ข้าวยายหนูพูน คือพ่อท่าน คือพ่อท่านตอนนั้นลากกระสอบกันเทในเล้าไหม มันปวดแอว เขาพูนขึ้น พูนขึ้น พูนขึ้น มันยังแคบเข้า แคบเข้า แคบเข้า อันนี้ปวดแอวขนาดเลย <laughs> แบกซิดขึ้นเล้านี่ ไคอยู่ มันได้เซาเมื่อย ไอ้เสื้อดำๆ นี่คือไอ้ปากแกบ ปากแกบลายเสีย คำลือว่าลายเสีย นี่ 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 วัดนี่นี่ พระอยู่นี่นี่ มึงสิมาไล่ มึงสิมาไล่เจ้าของพระ โอ้ เจ้าของ <laughs> มาไล่เจ้าของวัดนี่ นี่ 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 มานะ ตีนนี่ต่ำ หลานอาปี <laughs> หลานอาปี <laughs> มาไล่พระอยู่วัด <laughs> นี่ นี่ นี่นะ เห็นมีแต่อันซุมโยมผู้ออกไม่ออกเนี่ย มาไล่พระ หนีสิแม่มัน <laughs> ผู้ใดน้อคือเก็บอัน ผู้ใดน้อคือเก็บอันอยู่ผู้เดียวมันงับงับงับ บ่ปากบ่เว้านี่ เราชอบส่อง ผู้ใดน้อนี่ เก็บงับงับอยู่ผู้เดียวนี่ เราไม่จำเป็นต้องแหงนหน้าส่องพ่อว่อ เราใช้โทรศัพท์ซูมเอา
ยังจะเป็นจั่งซั่นเหรอ
จิกลิกจักหลอกเลยนะ อันสิไปอยู่จักหน่อยนี่ ซักเสื้อ
เดี๋ยวผมจะฝาก
<laughs> โอ้ย อัน
อย่าว่าเด้อ
บ่ต้องติดสแตมป์ก็ได้ ฝากนั่น สิถือให้ <laughs> สิถือไปให้ บ่ต้องติดสแตมป์ <laughs> แม่น แม่น เอ้า หลวงพี่เป็ดก็เป็นลูกชาวนา ทำไมหลวงพี่เป็ดหน้าไม่ดำ
หน้าไม่ดำก็
<laughs> หลวงพี่เป็ดก็บอกไปนะ <laughs> ตากแดดมันก็ดำอะเนาะ เห็นบ่ <laughs> เซาตากแดดมันก็ขาว
เป็นพระเป็นเจ้าไม่น่าดำเลย
เป็นพระเป็นเจ้าต้องทาครีม ถ้าไม่ทาครีมมันดูไม่ดี มันไม่หอม ถ้าไม่ทาครีม เฮ็ดหน้าก็วอกแก๊กแวกนี่ เฮ้ย <laughs> เออ เฮ็ดหน้าก็วอกแก๊กแวก มันก็ไม่น่าสีโจอะนะ มันไม่น่าสีโจ คนก็ไม่ชอบ ต้องแต่งตัวหอมๆ นะ อันนี้เป็นบรรยากาศทั่วไปนะ กำลังฮ้ายข้าว กำลังกรอกข้าวนะ กรอกข้าว เอาขึ้นยุ้งฉางนะ ไอ้เสื้อดำๆ นี่ก็เพี้ยนนะ <laughs> เสื้อฟ้าๆ นี่ก็พ่อใหญ่
ช่วยกัน รับจ้างไม่ใช่อะไร รับจ้างช่วยกันเฉย
ช่วยกัน คนอีสานบ้านหลวงพี่เป็ดนะ
ว่าซอยคือพระเอกเรียกว่าซอย
ช่วย ช่วยให้กำลังใจ
ซอยจังไหน เจ้าว่าซอยไหม
ช่วยให้กำลังใจ
กำลังใจก็ช่วย
เออ ช่วยให้กำลังใจ ช่วยไล่นก ช่วย
คนเราไม่หาเงินหาทอง
ช่วยเป็นเพี้ยน
คนอีสานนี่ โอ้โห สบาย อยู่กับอีสานเนี่ย สบายใจได้
กำลังพับมุ้งนะ มุ้งเขียวที่เอาข้าวออกแล้วนะ แม่ใหญ่นุพูลกับลูก อันนี้คือลูกนั่นนี่
อะไรคะ
อันนี้คือลูกสาวนั่นนี่
ค่ะ
อันนี้คือแม่นั่นนี่ สวยได้แม่นั่น
จ้า
อันนี้คือหลานหลวงพี่เป็ดนั่นนี่ มันดื้อ มันดื้อได้ใครไม่รู้ ไอ้เหี้ยนี่ <laughs> ดื้อได้หลวงพี่ <laughs> เสื้อสีเทาคือจิสเบล จิสเบล เสื้อสีเทาๆ เอ้า คือได้มาอั่น จิ คือได้มาเฮ็ดนา โอ้ พ่อบ่สำบาย
ต่อไป
<laughs> บ่ เมียป๋า อันนี้จ่งไว้ให้หลวงพี่เป็ด จ่งไว้ อีหยังเนาะ จ่งไว้ จ่งไว้ ภาษาไทยไม่รู้ดิ จ่งไว้คืออีหยัง จ่งไว้ให้หลวงพี่เป็ดอันนี้ หลวงพี่เป็ด หลวงพี่เป็ดสิเอาไปขาย
เอาไปเลย เอาไปเลย มักแบบไหน มักแบบไหน
มักแบบนะโมตัสสะภะคะวะโต เอาเงินมา <laughs> กะบ่ละ มดแดงเด้อ มดแดงนั่น มดแดงอัน ตัวน้อยๆ กัดเจ็บๆ ตรงนี้คือข้าวพ่อใหญ่เอกนะ ข้าวนา นาทุ่ง นาทุ่งทางโน้น ทางทิศเหนือขึ้นไปทางคลอง คลองน้ำ หม่องใดมันก็มีคลองหมดแหละ <laughs> ทางคลองน้ำ หลวงพี่ว่าจะเซาถ่ายก็เซาไม่ได้ เพราะมันภาพน่าถ่ายนะ มดแดงพวกนี้มันชอบกัดง่ามขาหลวงพี่เป็ด พวกนี้มันชอบมาก <laughs> หลวงพี่เป็ดไม่ล้าง มันชอบกัดมากเลย
สร้างเป็นแท้ สร้างบ่กัดอันคนไฟเอก
บ่กัดดอก เขาสร้าง มันจะกัด ยังกัดที่ไหนอ่ะ
ง่ามขา
จะแปลหรือเปล่า
ก็
ที่ลับไหม ที่ลับไหม
ที่ลับที่สุดเลย <laughs> คือมันชอบกัดจริงๆ ดิ กัดทีไรก็เต้นโด่งเลย <laughs> เต้นโด่งเลย
โอ้ย เบิ่งพอมึงนะ
มันจะสูง หลวงพี่ เหยียบสอบ เหยียบสอบ
โอ้ย เหยียบสอบ
มันจะบาป
มันจะบาป สมัยก่อนหลวงพี่ก็ทำแบบนี้แหละ ม้วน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  แล้วก็ยัดใส่กระสอบ บางทีม้วนมันใหญ่กว่ากระสอบ มันก็ยัดไม่เข้า
คนบางคนก็ได้ออกเส้นกระเมา
<laughs>
ไอ้ไป ไอ้ไปเหรอเฮ้ย
อยู่ในวัดพูดได้ ไม่เป็นไร หลวงพี่ถือว่ามันเป็นธรรมะ ธรรมะชั้นสูง พูดได้ เออ ธรรมะชั้นสูง ทุกอย่างเป็นธรรมะ เออ หลวงพี่ก็แบบว่า ตะนอตะแนอยู่นี่ล่ะ หลวงพี่ก็เห็นอยู่ไหม <laughs> หลวงพี่ก็เห็นอยู่ไหม <laughs> แก้หนาวไหม แก้หนาวไหม แล้วหลวงพี่เป็ดก็จะชวนหลวงพี่สโต๊ก มาแม่สโต๊ก <laughs> มาแม่สโต๊ก แก้หนาว แก้หนาว มาแก้หนาว นี่นะ เนี่ย มี แก้หนาวนี่มีอยู่ นี่ นี่มีอยู่ นี่ กระติกน้ำมีอยู่ แก้หนาว ไอ้นั่นไหม สปอนเซอร์กับกระทิงแดงอะไหม กระทิงแดงไหม โยมอย่าคิดลึก กระทิงแดง <laughs> ไม่เปิดฝานะ ไม่เปิดฝานะ ไม่เปิดฝา ไม่เปิดฝา หลวงพี่เป็ดจักเว้าหยัง จิกลิกจักหลอก